สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนี้เองเนี่ยก็ได้มีแถลงการใหม่ออกมาจากรัฐสภารัสเซียแล้วนะครับผมโดยทางโฆษกเนี่ยก็มากันแบบเกรี้ยวกราดเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะเอาเนื้อความบางส่วนแล้วก็ใจความหลักๆเนี่ยเอามาเล่าให้กับทุกคนฟังกันว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้น และมันมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นมากขนาดไหนนะครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยแถลงการอันนี้เนี่ยนะครับผมได้ถูกแถลงออกมาในวันที่ 22 มกราที่ผ่านมานี้เองนะครับก็ผ่านมาไม่กี่วันเลยถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่สดๆร้อนๆเป็นอย่างมากเลยนะครับต่อจากนั้นเรามาเจาะที่เนื้อความกันดีกว่าซึ่งการแถลงการในครั้งนี้ก็ดูจะเกรี้ยวกราดมากๆเลยนะครับพวกเขาเองเนี่ยได้บอกว่ารัสเซียนั้นพร้อมที่จะทำสงครามและจะทำสงครามกับอเมริกาและชาติพันธมิตรนาโต้ด้วยสงครามที่เลวร้ายกว่าเดิมถ้าพวกอเมริกาหรือพันธมิตรนาโต้เองส่งอาวุธที่เป็นอาวุธเชิงรุกที่จะทำให้ยูเครนเนี่ยมาบุกรัสเซียได้ตรงนี้เองอ่ะรัสเซียจะไม่ยอมแล้วนะครับผมจะพร้อมทำสงครามและมันจะนำไปสู่หายนะของโลกใบนี้เพราะรัสเซียเองเนี่ยจะใช้มาตรการตอบโต้ที่รุนแรงมากขึ้นและมาตรการที่ตอบโต้ที่มีนั้นจะใช้อาวุธที่มีพลังทำลายล้างมากขึ้นซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คาดเดากันว่าโอเคตอนนี้สงครามเนี่ยเราเห็นกันชัดเจนแล้วล่ะว่ายูเครนเดี่ยวๆเนี่ยไม่สามารถสู้รัสเซียได้แต่ยูเครนเนี่ยได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากชาติพันธมิตรนาโต้และรวมไปถึงอเมริกาด้วยซึ่งก็มีอเมริกาเนี่ยเป็นตัวหลักในการสนับสนุนเลยถูกไหมนะครับมันเหมือนกับว่าเป็นสงครามที่อเมริกาเนี่ยจ่ายเงินให้ยูเครนอะไปสู้กับรัสเซียเลยด้วยซ้ำไปหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันก็คือยูเครนสู้กับรัสเซียหรือเปล่านะครับแต่พูดกันตามความจริงเลยนะคือเราแบบอ่ะตัดแบบ bias ออกไปเลยนะครับผมถามว่าทหารยูเครนเนี่ยมีส่วนสำคัญไหมมีส่วนสำคัญพวกเขาเนี่ยสู้อย่างห้าวหาญแต่ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมถ้าสู้อย่างห้าวหาญแต่ไม่มีอาวุธก็สู้ไม่ได้ถูกไหมปัจจัยสำคัญในสงครามยุคใหม่เนี่ยคืออาวุธยุทโธปกรณ์นั่นเองนะครับถ้ากระสุนหมดไม่มีกระสุนมาเติมจะทำยังไงนะครับก็ถือได้ว่าคนที่จ่ายเงินให้สปอนเซอร์หลักในการต่อสู้มันก็คืออเมริกานั่นแหละแค่ในปี 2022 เนี่ยนะครับก็ช่วยไปเกือบ50 billion ดอลลาร์หรือว่า 50,000 ล้านดอลลาร์แล้วนะครับแล้วก็ยังคงมีมาตรการที่จะช่วยเหลือมากขึ้นเรื่อยๆและความช่วยเหลือนี้เองเนี่ยก็ไม่ได้ไปแค่การทหารด้วยนะครับมีการช่วยเหลือทั้งการทหารการเงินแล้วก็หลักมนุษยธรรมต่างๆหรือเรื่องรัฐบาลด้วยนะครับผมก็คือช่วยแบบโคตรเยอะช่วยแล้วช่วยอีกเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าเป็น the แบกตัวจริงเลยนะอเมริกาเนี่ยสำหรับสงครามนี้จะเรียกได้ว่าเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับอเมริกาก็คงไม่แปลกนะครับผมและในเรื่องนี้เองเนี่ยทางรัสเซียก็รู้ดีนะครับว่าสู้ต่อไปเหมือนพวกเขาสู้กับอเมริกาที่อเมริกาส่งอาวุธต่างๆให้ทหารยูเครนใช้นะครับมันก็เป็นสงครามที่จบได้ยากแล้วก็ทำให้ยูเครนเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมากๆเลยก็ต้องรอดูกันนะครับว่าท่าทีของยูเครนเนี่ยจะเป็นยังไงต่อและรวมไปถึงท่าทีของรัสเซียด้วยแต่ดูจากเชิงอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมีอาวุธส่งไปเรื่อยๆแหละนะครับผมไม่มีวันจบหรอกนะครับจนกว่าแบบใครจะแบบยอมไปข้างหนึ่งอ่ะแบบถ้ายูเครนอยากจะยอมเองเนี่ยเดี๋ยวอาวุธก็หยุดส่งไป หรืออาจจะยอมไม่ได้ด้วยซ้ำถูกไหมเพราะแบบชาติตะวันตกก็ส่งมาให้เยอะแล้วอ่ะมันแบบมันมีชนักติดหลังไว้แล้วนะครับแต่ทางรัสเซียเองเนี่ยก็จะสูญเสียกำลังไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ารัสเซียเองเนี่ยแม้ว่าจะยังมีกระแสเงินสดอยู่นะครับแต่ตอนนี้เหมือนต้องสู้กับสภากำลังสภาอาวุธจากนานาชาติที่รวมกันมาให้ยูเครนอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยเดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าสงครามนี้จะจบลงได้ยังไงตัวของผมเองก็หวังว่าให้สงครามนี้จะได้จบโดยเร็วนะครับผมเพราะว่ายิ่งยืดเยื้อต่อไปเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อใครเลยแล้วก็อยากให้แบบโลกเนี่ยได้พบกับสันติสักทีด้วยนะครับผมก็ขอเอาใจช่วยให้สงครามนี้จบลงโดยเร็วนะครับแล้วก็ขอให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยน้อยที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงจบรายงานแค่นี้กับรายงานของ Politic World ในวันนี้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่ามีข้อเสนอแนะอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้วันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ